สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะคลิปนี้ลุงแซมจะพาพี่น้องไปเบิ่ง มื้อนี้ลุงแซมจะพาพี่น้องไปเบิ่งบ้านที่ว่าบ้านที่ลึกลับ อยู่ใน ในป่าหรือว่าอยู่ในในป่าดง จากอยู่ในป่าดงหรืออยู่อยู่ในป่าพี่น้องมันเป็นบ้านที่ลึกลับบ้านเก่าแก่เป็นบ้านใหญ่ เพิ่นว่าเป็นบ้านใหญ่บ้านติด แม่น้ำโขง บ้านนี้จะบ่มี จะบ่มีเส้นทาง มีแต่เที่ยวทางน้ำอย่างเดียวที่แต่น้ำคลอง ขี่เรือขึ้นขี่เรือล่องมาซื้อเครื่องซื้อของก็ขี่เรือขึ้นขี่เรือล่อง บ่มีทาง ฮอดทางย่าง แล้วก็บ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำประปาบ่มีอินเทอร์เน็ต บ่มี จะอยู่แบบนั้นเลยบ่โทรศัพท์ก็บ่ได้บ่มีไฟฟ้าใช้แต่ แผงโซลาร์เซลล์เขาแต่ กินข้าวกินน้ำ แล้วมื้อนี้ลุงแซมจะพาพี่น้องไปเบิ่ง ออกจากนี้ไปลุงแซมจะ ไปว่ามื้อนี้ มื้อนี้ก็สิบ่ทันแล้วพี่น้องสิเป็นมื้ออื่น เพราะมื้ออื่นลุงแซมจะไปแต่เช้าเพราะว่าคันไปสายจะบ่ทันสิบ่ทันเรือใหญ่ออกจากบ้านออกจากบ้านลุงแซมไปมันจะ ประมาณ สามสิบหรือสี่สิบโลออกไป ออกไป ออกไปจะฮอดสามสิบสี่สิบโลไปฮอดฮอดน้ำโขงฮอดน้ำโขงก็ขี่เรือน้ำโขงต่อ เพราะเรือน้ำโขงก็บ่มีเรือโดยสารมีแต่เรือเขาเจ้าที่ว่าเขาต่างต่างมันมาแต่ทางเหนือพู้นแหละต่างมันมา สามสิบ ตันสี่สิบตันแล้วก็มาลงลงน้ำโขงแล้วก็ขึ้นทางบกต่อลุงแซมก็ไปลงหั้นเอารถมอไซค์ฝากไว้หั้นแล้วก็ขอขี่เรือนำเขาต่อขึ้นไป ขี่เรือก็จัก เพิ่นว่าจักว่ามัน ไกลหรือบ่ไกลเราก็บ่รู้จักเพราะว่าถามเพิ่นว่ามัน ตอนหนึ่งจะสิฮอดออกจากน้ำโขงหั้นไปลงน้ำโขงเรือน้ำโขงออกจากไป เรือจะเป็น สิเป็นตอนหนึ่งจึงฮอดคันช้าก็อีค่ำ คันไวแด่เร็วแด่ก็สิบ่ทันค่ำ ไปพู้นแล้ว ถ้าลงเรือแล้วลุงแซมสิ ตั้งเวลาเบิ่งมันสิจักชั่วโมงขึ้นขี่เรือใหญ่ไปนำเขาเจ้าฮอดบ้านที่ว่าลุงแซมสิไป ลุงแซมอยากไปเห็นเป็นบ้านมันเพิ่นตามเพิ่นว่า ตามสอบถามเพิ่นว่า มันเป็นบ้านที่ว่า ดั้งเดิม เป็นร้อยร้อยปีเป็นหลายเส้นคนแล้วพี่น้องอยู่หั้นนะเป็นร้อยกว่าหลังคาเรือนแต่ จักไปเห็นเบิ่งจะมีวัดมีวามี ครูบา มีวัดมีวาเป็น ให้จัวมีครูบาบ่อยู่อยู่บ้านเพิ่นนะแซมจะไปสืบถามเบิ่งไปเบิ่งชีวิตประจำวันเพิ่นเพิ่นบ่มีทางเข้าทางออกมีแต่ทางน้ำอย่างเดียวเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดอยู่วิถีชีวิตประจำวันเขาเจ้าอีมีไร่มีนามีฮั้วมีสวนบ่แล้วหลังจากนั้นลุงแซมก็อีหลังจากลงเรือไปลุงแซมจะพยายามตัดต่อน้อยที่สุดจะถ่ายยาวไปให้พี่น้องเบิ่งเป็นมันจะมีมันจะไปพ้อพอเขาสร้างเขื่อนจะไปพ้อผ้าที่งอยออกมาหาน้ำออกมาหาทางน้ำนี้ออกมาทางน้ำนี้เพิ่นเว้าแล้วก็มีเขาสร้างเขื่อนสร้างเขื่อนอยู่ตันทางอยู่หั้นแต่บ่ทันบ่ทันแล้วเทื่อกำลังอีมีโครงการสร้างเขื่อนอยู่หั้นแล้วก็พี่น้องก็จะเห็นนำกันมื้ออื่นเห็นมื้ออื่นลุงแซมจะไปแต่เช้าแต่เช้าตีสี่ตีห้าต้องได้ออกบ้านเพราะว่าไปช่วยจะบ่ทันเรือเขาเพราะว่าเขาล่องเรือมาเขาอีเอาใส่เอาใส่มันมาเขามานอนนอนแล้วมื้อเช้าเขาก็กินข้าวออกไปแต่ลุงแซมออกออกไปฮอดเรือใหญ่มันจะสี่สิบ ห้าสิบ สามสิบหรือสี่สิบโลมันจะมันจะบ่ทันคันไปช่วยเพราะว่าทางก็ยากแด่ลุงแซมก็บ่เคยไปได้บ่บ่ลึงทางแด่แล้วก็ไปแต่เช้าไปเพื่อไว้กินข้าวง่ายพู้นกินข้าวง่ายหน้าพู้นแล้วก็ขี่เรือไปนำเขาแนวใดลุงแซมก็อยากให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันสุดเส้นทางแต่มื้อออกจากเรือนมื้ออื่นไปเพราะว่ามื้อนี้แบบบ่ทันลุงแซมไปไปมื้อนี้เนาะมันก็บ่ทันไปช่วยแด่คิดว่าย้านบ่ทันอันเรือเขาแล้วก็เป็นบดๆมืดๆคือฝนตกนี่แหละว่าย้านฝนตกห้ามกลางทางแด่แล้วก็เลยบ่ไปแล้วมาแท้ๆแล้วก็บ่ตกเนาะบดซื่อๆแต่มื้อนี้หนาวมื้อนี้นะบ้านลุงแซมคือว่าหนาวแต่บ่ตกมื้ออื่นนี่ถ้าบ่ตกก็ไปถ้ามาถ้ามาตกก็คือว่าย้ายมื้อใหม่เป็นมื้อใหม่คันบ่คันบ่ตกก็สิได้ไปมื้ออื่นหลังจากไปแล้วล่ะลุงแซมก็สิบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าไปพู้นมันบ่มีอินเทอร์เน็ตมันบ่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยโทรศัพท์โทรธรรมดานี่ก็บ่ได้ต้องบ่ได้โทรหยังละคันอีมาคือมาอีไปคือไปบ่ฮู้หยังเลยแหละไปอยู่คันไปตกหั้นแล้วเพราะว่ามันบ่มีสัญญาณโทรศัพท์ลุงแซมก็อีพยายามถ่ายคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะไปนำกันไปได้ก็ไปนำกันมื้ออื่นลุงแซมพาพี่น้องไปนำกันไปเบิ่งนำกันเบิ่งตั้งแต่ออกบ้านนี้ไปจนฮอดบ้านลงเรือจากลงเรือใหญ่แล้วก็ขี่เรือขึ้นไปฮอดบ้านดังกล่าวบ้านที่ว่าหั้นไปนำกันไปฮอดพร้อมกันนอนได้กินได้ไปเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังลุงแซมก็สิถ่ายให้เบิ่งตั้งสองสามมื้อสองสามมื้อลุงแซมจะบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันบ่มีอินเทอร์เน็ตอยู่ต้องได้มาลงคลิปอยู่บ้านเฮาให้เบิ่งไปก็สิไป ชาร์จแบตทางใดก็บ่ฮู้คันว่ามีบ่อนชาร์จแบตก็สิได้อยู่หลายคืนแด่คันบ่มีชาร์จแบตก็สิบ่ได้อยู่หลายคืนคืนหนึ่งสองคืนก็ได้มาแล้วเพราะว่ามี power bank สองหน่วยหน่วยน้อยหน่วยหนึ่งหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่งมันสิคุ้มจักมื้อก็บ่ฮู้เบิ่งคันว่าคุ้มหลายมื้อแด่ก็อยู่หลายมื้อแด่พยายามเอาวิถีชีวิตของเขาเจ้ามาให้พี่น้องทุกคนเบิ่งว่าวิถีชีวิตบ้านดั้งเดิมอยู่ชนบทบ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำประปาบ่มีอินเทอร์เน็ตนี่มันสิวิถีชีวิตเขาเฮ็ดแนวใดเฮ็ดหยังเขาเฮ็ดหยังขายแด่ค่อยหากินแบบใดเฮ็ดหยังกินหาเงินหาคำแบบใดต้องได้ไปเบิ่งวิถีชีวิตเขาเจ้าพี่น้องมื้ออื่นไปแต่เช้าไปนำกันลุงแซมจะพาไปพี่น้องไปเบิ่งเพราะว่าลุงแซมอยากเห็นว่าเห็นว่าบ้านนี้นี่มันบ่มีมันบ่มีหนทางที่จะได้ไปแซมอยากเห็นแต่คนอื่นบ้านนี้คันบ่ตั้งไปก็บ่เห็นเขาว่ามันบ่มีจุดประสงค์อีไปไปหาเขาเจ้าเพราะว่าทางบ่บ่มีทางผ่านมีแต่ทางน้ำอย่างเดียวผ่านไปหั้นขึ้นขึ้นไปก็มีแต่ทางน้ำไปแวะบ้านแต่ละมื้ออื่นนี้ออกจากเหือใหญ่ไปแต่ละบ้านละบ้านลุงแซมจะบ้านได้แขมคลองลุงแซมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้มีบ้านหยังแดมันอยู่แขมคลองเที่ยวนำแขมคลองแต่บ้านอื่นมันมีดูแคมคลองก็จริงอยู่บ้านอื่นมันมีหนทางมีน้ำประปามีไฟฟ้าบนแล้วแต่บ้านนี้อยู่แคมคลองคือกันแต่บ่มีหนทางจังซั้นลุงแซมจะมื้ออื่นลุงแซมจะพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันวิถีชีวิตเขาเจ้าเบิ่งไร่เบิ่งนาการกินการอยู่เขาเจ้าการอยู่การนอนเขาเจ้าน้องมื้ออื่นเอาคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นไปนำกันแต่เช้าลุงแซมจะออกจากเรือนออกจากบ้านไปจะถ่ายคลิปไปให้พี่น้องเบิ่งคันหากว่ามีอินเทอร์เน็ตต่อไปคันว่าหนทางมีอินเทอร์เน็ตลุงแซมก็สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งออกจากเรือนไปคันถ้าบ่มีอินเทอร์เน็ตไปฮอดบ่อนใดบ่อนหนึ่งอินเทอร์เน็ตบ่มีลุงแซมก็สิได้บ่ได้ถ่ายสิบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันบ่มีอินเทอร์เน็ตก็สิพู้นน่ะ สองสามมื้อพู้นน่ะลุงแซมกลับมาจะได้เห็นนำกันเห็นบ่อนวิถีชีวิตเขาเจ้าอยู่นำกันเอาคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นพบพ้อกันใหม่เอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงแซมต่อตอนต่อไปเนาะกดไลค์กดแชร์ให้หลายผู้หลายคนน่ะเบิ่งนำกันว่าบ้านดังกล่าวบ้านลึกลับดังกล่าวสิเป็นแนวใดกดไลค์กดแชร์ให้ลุงแซมให้ผู้หลายคนเห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ลุงแซมก็ขอขอบอกขอบใจนำหลายผู้หลายคนหลาย เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามลุงแซมเสมอมาจนฮอดสู่มือจนฮอดปัจจุบันนี้ฮอดสู่มื้อนี้และมื้ออื่นก็ติดตามกันไปต่อเอาคลิปนี้ก็หมดส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพบกันคลิปใหม่มื้ออื่นมื้อแต่เช้าพบกันคลิปใหม่คลิปนี้ลุงแซมขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ท้ายนี้ลุงแซมขอกล่าวคำว่าสบายดี